สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันช่วงเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ผมออกคลิปด่วนเนี่ยนะครับ หลังจากที่ไปวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ การที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี เรามาว่ากันตรงนี้ก่อน ถ้ามองในมุมของความอยุติธรรม หรือการเลือกปฏิบัติเนี่ยมันชัดเจนที่ศาลรัฐธรรมนูญทำเช่นนี้นะ ถือว่า ตัดสินเร็ว ตัดสินแบบฉับพลันทันใด ทั้งที่มีเหตุการณ์อย่างอื่นหลายเหตุการณ์ที่มันควรจะเกิดได้ แต่ทำไมถึงไม่ตัดสินนะครับ กรณีการหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับของนายอนุทินชาญวีรกุล หรือคนใน <coughs> พรรคภูมิใจไทย อันเนี้ยมันจะส่งผลให้เห็นถึงความอยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญเอง และก็ศาลรัฐธรรมนูญเองจะเป็นคนเสีย ทีนี้ถ้าเป็นผลทางการเลือกตั้งเนี่ย ต้องเรียกว่าพรรคเพื่อไทยได้สีนะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะได้รับความเห็นใจจากประชาชนว่าถูกกลั่นแกล้งอีกแล้ว พรรคเพื่อไทยถูกกลั่นแกล้งอีกแล้ว ทั้งที่เรื่องมันไม่ควรจะเป็นเรื่องนะครับ อันเนี้ยผมมองว่า พรรคเพื่อไทยได้นะ แล้วก็นายกได้ด้วย คือมันเหมือนกับ เอาศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นเหยื่อเลยด้วยซ้ำไป ผมมองว่าเป็นเหยื่อนะ ไม่ใช่นายกแพทองธารเป็นเหยื่อนะศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นเหยื่อ เพราะว่าเรากำลังสู้กับระบบอำมาตย์สู้กับระบบที่เขาหัวกัน เพราะฉะนั้นสังคมจะมองเห็นทันทีว่านี่คือการใช้อำนาจในการกลั่นแกล้งเลือกปฏิบัติแน่นอนชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับอนุทิน เมื่อเปรียบเทียบกับ ที่มีคำร้องไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้พิจารณา นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่มันเหลื่อมกัน มันดูเหมือนกับว่าคนที่ได้ประโยชน์คือใครโอ้ภูมิใจไทยได้ประโยชน์เลือกเข้าข้างภูมิใจไทย ประชาชนจะมองว่าเฮ้ยนี่มึงเลือกเข้าข้างภูมิใจไทยนี่บ่า และมึงเลือกที่จะทำลายอีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามองในสายตาประชาชนเนี่ยที่เชียร์มวยรองเนี่ยนั่นหมายความว่านายกแพทองธารได้ความเห็นใจมากกว่า เพราะ ทำแล้วก็ถูกกระทำแต่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งกระทำผิดแน่ๆแต่คุณกลับเลือกปฏิบัติ อันนี้ใครได้ครับผมมองในมุมเลยคือนายกรัฐมนตรีได้นะ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ได้ซีนด้วย เรื่องนี้ได้ซีนนะ ถ้ามองกันจริงๆแหละคือเราต้องมองมุมกลับ ในส่วนที่ประชาชนมอง ถ้าเรามองตามหลักมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกกระทำแต่การถูกกระทำนี้ในสายตาคนไทยเนี่ยซึ่งเชียร์มวยรองอยู่แล้วเนี่ย จะได้ประโยชน์มากกว่า อันนี้ในทางการเมืองเขาก็จะเล่นกันแบบนี้ คือได้รับความเห็นใจจากประชาชนมากกว่าทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่จะสามารถทำให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และประชาชนก็ยังจะมองไปอีกอ้าวแล้วที่เขาเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องอะไรต่างๆ ที่เขากำลังปราบปรามอยู่นี่ล่ะ มันคาราคาซังอยู่นะ ก็คือ ก็มีคุณสุริยะหรือว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ทำหน้าที่แทนก็ยังสามารถสั่งการแทนนายกได้เพราะรักษาการ ไม่ใช่รักษาการที่ไม่มีอำนาจแบบช่วงของการเลือกตั้งถ้าอันนั้นอ่ะสุญญากาศ ไม่สามารถสั่งการได้แต่อันเนี้ย คุณภูมิธรรมหรือว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจมีอำนาจเต็มเท่ากับนายกรัฐมนตรีเท่าที่มีการวิเคราะห์นะครับเรื่องอำนาจ ในการรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าก็เช่นเดียวกันนะครับรองนายกอย่างคุณสุริยะเนี่ยสามารถรับได้นะครับ อันเนี้ยคือตัดปัญหาในช่วงหนึ่งในช่วงแรกไปก่อน ทีนี้ตอนที่2ครับผมมองเห็นประโยชน์นะครับการที่นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ในช่วงนี้นะครับช่วง15วันที่จะมีการยื่นคำร้องเนี่ยนะครับแล้วก็ให้ศาลพิจารณาเนี่ย ช่วงนี้นายกจะไม่ต้องออกไปไหน นี่ผมถือว่าเป็นข้อดีนะ ข้อดีคือมันจะเกิดความปลอดภัยกับนายกเอง คุณลองคิดดูว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งกำลังต่อกรกับระบบ ผูกขาด ระบบของ call center ยาเสพติดนะครับการพนันออนไลน์ แล้วก็คนที่จะข้ามไปเล่นนะครับคาสิโนเนี่ย คุณอย่าลืมว่าคนเหล่านี้คือเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทั้งนั้นนะและดร.ทักษิณเคยเจอมาก่อน เคยเจอเรื่องพวกนี้มาก่อนการเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับของทั้งนายกเองหรือแม้ทั้งอดีตนายกทักษิณเนี่ย ท่านก็เคยถูกลอบสังหารมาแล้ว2 ครั้ง3 ครั้ง เราจะเห็นได้ว่าถ้าแบบนี้เนี่ยเอานายกไปอยู่ในที่ safe zone เนี่ยนะครับอย่างน้อย15วันหรือเดือนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งยังไม่ได้แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ได้ออกจากหน้าที่ความเป็นนายกนะครับหมายความว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปก่อนในช่วงที่ศาลกำลังพิจารณานี้นะครับเพราะฉะนั้นนายกจะมีเวลา save ตัวเองและผมเชื่อมั่นว่าฝ่ายความมั่นคงเองก็น่าจะเห็นดีด้วยเพราะว่าการที่นายกเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับมันจะถูกกดดันโดยสังคมว่าเฮ้ยตรงนี้เดือดร้อนทำไมแกไม่ไปตรงนี้เดือดร้อนทำไมแกไม่ไปว่านายกแกทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอยู่แต่ในทำเนียบไม่ไปเยี่ยมชาวบ้านเลยไม่ไปอะไรเลยซึ่ง คนน่ะไม่รู้หรอกว่าการที่ออกไปข้างนอกมันเสี่ยงขนาดไหนเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมครับและทั้งผู้ก่อการร้าย3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยและทั้งนะครับที่มีปัญหากับกระบวนการสีเทาด้วยเนี่ย รวมทั้งในประเทศด้วยนะไม่ใช่แค่นอกประเทศอย่างเดียวในประเทศก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันถ้า Entertainment Complex เกิด และการปราบปรามเนี่ยมันมีมูลค่าสูญเสียหลาย นับแสนล้านบาทเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางฝ่ายความมั่นคงของพรรคเองก็ น่าจะรู้ว่านายกอ่ะไม่น่าจะปลอดภัยละขนาดดร.ทักษิณยังโดน แล้วแพทองธารทำไมจะไม่โดนอ่ะ ผมว่าเป็นเรื่องดีนะในการเอานายกไป safe พอไป safe เนี่ยมันจะดูปฏิกิริยาว่ามีใครอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ดร.ทักษิณเนี่ยก็ไปให้ปากคำกับศาลเพิ่มเติมนะครับก็ไปแบบเงียบๆเขาว่าอย่างนั้นไปแบบเงียบๆไม่เอิกกระเลิกไม่อะไรนะครับมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องแบบเหมือนกับมันจะไม่ดีซะทีเดียว การที่กันนายกออกไปไม่ว่าช่วงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย นายกจะปลอดภัย สมมุติว่า ทางประเทศที่เราพิพาทกับเขาเนี่ยนะครับเกิดทำอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนายกจะไม่ต้องรับผิดชอบนายกจะไม่เกี่ยวเพราะหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ถูกไหมครับถ้าเรามองดีๆอ่ะมันเกิดการปะทะกันหรือเกิดอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นเนี่ยหรือทำให้เกิดความ การปะทะกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับหรือมีการสูญเสียหรืออย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่เนี่ย นายกจะไม่ต้องรับผิดชอบนะและนายกจะไม่ต้องมากังวลกับเรื่องนี้ด้วย หน้าที่ตรงนั้นก็คือทหารดำเนินการจัดการไปภายใต้กฎอัยการศึก ก็คุมพื้นที่เอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการเจรจาเปิดด่านเนี่ยณตอนนี้มันอยู่ที่กองทัพอยู่ที่สภาความมั่นคงซึ่งนายสุริยะและนะครับคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ เป็น รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจเต็มเช่นเดียวกันก็คุยกันได้ครับอันนี้งานก็ยังดำเนินการพอผมมาดูรายละเอียดแล้วเนี่ยงานก็ยังดำเนินการไปครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อดี save นายกเนี่ยทีนี้ใครจะออกมาโจมตีมาอะไรกับนายกในช่วงนี้มันก็ไม่ได้แล้วนายกก็สามารถเก็บตัวได้ สามารถที่จะ รักษาความปลอดภัยได้เอาล่ะถ้าเกิดนายกถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ณขณะนี้เนี่ยนะครับแล้วศาลตกลงยังไงก็แล้วแต่วันที่15ภายใน15วันเนี่ย ในช่วงสูญญากาศช่วงนี้ความกดดันนะไม่ได้ตกอยู่ที่นายกนะ นายกกลับเข้าพื้นที่ safe zone ของตัวเองได้ คือถ้านายกอยู่กับที่แล้วนายกต้องถูกเชิญไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนี่เราไม่รู้หรอกว่าความปลอดภัยของนายกจะเป็นไงเพราะว่า กระบวนการที่เดินเนี่ยมันเดินเต็มรูปแบบแล้วไง และความสูญเสียของเขามันสูญเสียมหาศาลเนี่ยผมว่าไอ้คนที่มันพร้อมที่จะจัดการกับนายกอะเต็มไปหมดละที่นายกทักษิณต้องไปแบบเงียบๆไม่เอิกกระเลิก และนายกแพทองธารต้องเข้า safe zone เนี่ย ผมคิดว่ามันมีนัยยะหลายอย่าง ที่ดร.ทักษิณเงียบไปในช่วงนี้ไม่ออกไปไหนไม่ไปอะไรมากมายเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันคงจะมีสายข่าวข้างในมาแล้วเหรอครับถึงความปลอดภัยไม่ให้ออกไปไหนมาไหนเนี่ยโดยไม่จำเป็นผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเหตุการณ์เก่ามันจะกลับมาก็คือการลอบสังหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่ามันเกิดขึ้นแน่เพราะมันไม่มีทางอื่นนอกจากใช้ทางนี้ นะครับ และคนที่ถามว่าวันนี้ภูมิใจไทยได้ประโยชน์ไหม ภูมิใจไทยมีแต่เสียก็เสีย นี่พูดกันแบบแฟร์ๆนะครับคุณลองคิดดูคนที่นะครับมีชนักติดหลังชัดเจนและปักเห็นอยู่ข้างหลังเลยโดนทนโทษเลยเนี่ยนะครับกลับไม่ได้รับการ ลงโทษหรือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่คนที่พยายามปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างนายกแพทองธารเนี่ยกลับได้รับการกลับนะครับมีคำสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ คนเสียคือศาลรัฐธรรมนูญนะ ประชาชนก็บอกเฮ้ยมึงพวกมึงเลือกปฏิบัติดีกว่าพวกแกเลือกปฏิบัตินะเว้ย นะครับแล้วเนี่ยไอ้ที่โทโร่อยู่เนี่ยในภูมิใจไทยเยอะแยะไปหมดทำไมไม่ให้มันหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดวะคณะกรรมการบริหารเอ่ยอะไรเอ่ยของ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสวซึ่งหลักฐานมันก็ชัดเจนถูกไหมครับอันนี้ปมอ่ะมันจะไปอยู่ที่ กระบวนการยุติธรรมไม่ยุติธรรม ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ในสายตาประชาชนนะครับจะมองอย่างนั้นทันที เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นจำเลยสังคมไปแล้วนะตอนนี้เป็นจำเลยไปแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยมึงเลือกปฏิบัติแทนที่จะจัดการกับภูมิใจไทยก่อนกับ ยกคำร้อง นะครับในการยุบพรรค แล้วก็แทนที่จะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับเนื่องจากมีการพัวพันของการทุจริตอย่างชัดเจนมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนจากเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายสืบสวนสอบสวนอย่าง DSI เนี่ย แต่คุณกลับไม่ทำอะไรเลยนะครับคุณกลับไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมครับว่าคะแนนบวกมันไปที่นายกแล้วนะ คะแนนลบมาที่ภูมิใจไทยภูมิใจไทยจะต้องแบบใช้ความพยายามอย่างมากที่จะล้างภาพพจน์และจะล้างตัวเองยังไง ล้างยังไงก็ล้างไม่ออกครับและยิ่งมีข่าวปล่อยออกมาข่าวต่างๆหลายๆอย่างเรื่องของเขากระโดงเอ่ยเรื่องของรัฐสภาเอ่ยเรื่องของที่ดินเขาใหญ่เอ่ยเดี๋ยวมันจะประเดประดังเข้ามาทีนี้เนี่ยจะดิ้นยังไง ศาลรัฐธรรมนูญก็เสียถ้าไม่ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดนะเสียเลยนะครับเสียแบบอย่างหนักเลยนะ และภูมิใจไทยเองอ่ะไม่สามารถหาคะแนนไหน มาเป็นที่นิยมได้เลยคือหาทางออกทางไหนก็ไม่ได้เพราะกัญชาเสรีนะครับก็ถูกบล็อกแล้วถูกยกเลิกแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานของนายกถูกไหมครับโครงการหลายๆโครงการที่พรรคเพื่อไทยพอมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยนะครับบ้างเนี่ยมันก็เห็นผลนะครับขยับไปบ้าง ทีนี้ถ้าจะยุบสภามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับมันอยู่ที่ อีก15วันก็ให้ระทึกไปแต่คนที่นะครับเดือดร้อนเนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญ ภาพลักษณ์ของศาลรัฐธรรมนูญมุมมองของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะทำยังไง แต่สำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องดีครับดีมากเลยที่นายกอะไปอยู่ใน safe zone และปัญหาความตึงเครียดณขณะนี้เนี่ยการปราบปรามเนี่ยมันจะต้องเดินต่อก็คืออาจจะเป็นคุณ อ้วนภูมิธรรมหรือคุณสุริยะเป็นคนดำเนินการต่อซึ่งเป็นผู้ชายก็เดินเต็มที่เลยและเป้าสายตาเนี่ยมันจะไม่เป็นเป้าสายตาแต่นายกเนี่ย ไม่ว่านายกทักษิณหรือนายกแพทองธารเนี่ยเป็นเป้าสายตาแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้ผมคิดว่าฝ่ายความมั่นคงอ่ะ กำลังช่วยนายก ให้อยู่อย่างปลอดภัย คือไม่ต้องออกไปข้างนอกแต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานะนายกมันต้องไปงานโน้นงานนี้ต้องเดินทางอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ไอ้พวกที่มันมีปัญหามันก็จะไม่สามารถลงมือทำอย่างหนึ่งอย่างใดได้ ไม่สามารถที่จะ ทำอย่างที่มันคิดได้อะพูดง่ายๆเพราะเรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก อย่างที่ผมคุยกับพี่เสรภูมิเมื่อคืนเนี่ยนะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้านายกยังออกข้างนอกได้อย่างปกติ และทีมคุ้มกันทีมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ผมคิดว่าเขาไม่เสี่ยงกันดีกว่า เอานายกเข้าสู่ safe zone เนี่ยคือมันปลอดภัยกว่า ตรงนี้มันจะช่วยทำให้ นายกเนี่ยนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนและก็อยู่กับที่เลยอันนี้คือถือว่าเป็นความปลอดภัย แต่สิ่งที่ผมบอกว่าแล้วว่าที่ได้เหนือกว่านั้นคือคะแนนสงสารตกอยู่ที่นายกทันที และมันเป็นคดีเปรียบเทียบอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเสียคือตุลาการคนเสียก็คือบรรดาคนเหล่านี้และวันหนึ่งมันจะปลุกกระแสขึ้นมาว่าให้รัฐบาลเนี่ยนะครับคือวันนี้กระแสไม่เอาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลย บางคนอยากให้ยุบ บางคน ไม่เห็นด้วยคือมีอคติต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าฝ่ายไหนนะ ไม่ว่าสลิ่มเองก็รับไม่ได้เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่ารับได้นะครับรับไม่ได้ยิ่งเกิดกรณีขององค์กรอิสระอย่างสตงเนี่ยนะครับมีการทุจริตกันดำเนินการเรื่องทุจริตกันเนี่ยมันเห็นได้ชัดไง ยิ่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เพิ่งแถลง แล้วจู่ๆมาวันนี้โดนเนี่ยภาพลักษณ์ความเสียหายต่อขององค์กรอิสระนี้ยับเยินเลยนะ ถือว่าช่วยกันหรือเปล่า หมกเม็ดกันหรือเปล่าโดยเฉพาะคดีสวที่ประชาชนหัวสวที่ประชาชนตามมาท่านลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ทำไมแสวงบุญมียังปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งที่มีความผิดเช่นเดียวกัน กกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งการเลือกปฏิบัติรับเรื่องกับไม่รับเรื่องนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ส่งผลเสียทั้งนั้นแหละครับต่อภาพลักษณ์คือมันทำให้ประชาชนจะทนไม่ไหวทนไม่ไหวตรงนี้มันจะเกิดผลอะไรแล้วมันจะส่งผลอะไรบ้างส่งผลให้ประชาชนอยากสนับสนุนให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ยิ่งตัดสินด้วยความอยุติธรรมมากเท่าไหร่หรือค้านสายตากับประชาชนมากเท่าไหร่เนี่ยประชาชนก็จะเป็นแรงผลักดันให้พรรคเพื่อไทยเข้าสู่สภาอยู่ดี วันนี้มันอาจจะก้ำก้ำกึ่งกึ่ง ต่อไปเนี่ยถ้ายุบสภาเลือกตั้งเนี่ยมันจะไม่ก้ำกึ่งแล้วนะทุกคนจะมองเห็นภาพรวมกันหมดเลยยิ่งภูมิใจไทยซึ่งเป็นคนที่มาจาก ประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับในการทำรัฐประหารและ ทางภูมิใจไทยก็ไม่เคยมีผลงานอะไรที่เด่นชัด มิหนำซ้ำนะครับยังพัวพันกับเรื่องหัวสวด้วย เรื่องเขากระโดงด้วยมันทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยนี่มึงกำลังช่วยกันปกป้องพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคลบในสายตาประชาชนอยู่แล้วเป็นพรรคปลิงอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งจะแสดงความเด่นชัดออกมา แล้วเรื่องสวเนี่ยแน่นอนครับยังไงก็เป็นภาพลบคนที่หนักใจที่สุดคือพรรคภูมิใจไทยที่ครั้งหน้ากูจะเดินยังไงกูจะไปยังไง เท่ากับว่าเกมหัวสวเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องหรือจะอะไรถ้ายกคำร้องนี้จบเลยนะ ยิ่งเพิ่มปฏิกิริยาให้กับประชาชนจนผมคิดว่าวันหนึ่งเขาจะทนไม่ไหวแล้วประชาชนเนี่ย จะใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยก็คืออำนาจของตัวเองเนี่ยเทไปที่เพื่อไทย ก็มีอยู่แค่2พรรคอะครับแต่วันนี้ถ้าเขาจะเล่นเขาก็คงจะเทไปที่พรรคเพื่อไทยมากกว่าคือให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ไปเลยมันจะได้จบครับมันจะได้ไม่ต้องมีข้อครหาอย่างอื่นอีกต่อไปเพื่อเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่า อุปสรรคในการแก้รัฐธรรมนูญคือพรรคประชาชนเองนะครับก็ไม่อยากจะให้แก้ โดยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหาเรื่องที่จะไม่แก้ว่างั้นเถอะโดยยื่นเงื่อนไขว่าต้องแก้มาตรา1มาตรา2ด้วยณตอนนี้เวลานี้เนี่ย ความหวังคือพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ผมอันนี้พูดกันตรงไปตรงมานะในฐานะของประชาชนประชาชนจะมองความหวังจากพรรคไหน พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่มีอนาคตละ เห็นชัดถูกไหมครับ พรรคพลังประชารัฐยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับจบเลยพรรคประชาธิปัตย์ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยเละไปแล้ว แล้วมันจะมีพรรคไหนอีกครับ ที่เป็นคู่แข่งพรรคประชาชนเหรอครับพรรคประชาชนก็เสียด้วยตัวเองอะ เอาว่าครั้งหน้านี่เอาให้ถึง100นี่ก็หืดขึ้นคอแล้วนะ ถือว่าฟุกสุดๆนะครับดีไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าอาอยู่ที่ประมาณ50ประมาณนั้นแล้วก็มีพรรคเล็กพรรคน้อยที่แตกออกมา พรรคเล็กพรรคน้อยก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระแสของความเห็นใจกระแสของเป็นผู้ที่ถูกกระทำอ่ะมันจะเยอะกว่าแรงสนับสนุนประชาชนจะมากกว่าและประชาชนจะตัดสินใจมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย กูเลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะไปเลยเพราะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก้ำกึ่ง แต่ตอนนี้มันออกลายแล้วทั้งพรรคประชาชนก็ออกลายทั้งไอ้พรรคทั้งหลายเนี่ยมันโชว์มันพูดง่ายๆแก้ผ้าโชว์กันหมดแล้วไง แต่พรรคเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เฮ้ยทำอะไรเป็นรูปธรรมอย่างน้อยปราบปรามยาเสพติด จัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้นะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรีดำเนินการในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับสกัดทุกทางตัดน้ำตัดเน็ตเนี่ยนะครับแล้วก็ลงดาบธนาคารเนี่ย ปรากฏว่านะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรมาวันหนึ่งนะครับ5ครั้ง10ครั้งเนี่ยไม่มีการโทรแล้วแทบจะไม่มีการโทรเข้ามาเลยนั่นถือว่าการปราบปรามได้ผลซึ่งผลตรงนี้มันจะทำให้ประชาชนเห็นถึงความตั้งใจ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ทำรู้ว่านะครับขัดผลประโยชน์นะครับขัดผลประโยชน์กับคนที่เคยรู้จักกันก็ทำเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับเป็นคนที่จะอยู่ในความรู้สึกของประชาชนว่าเฮ้ยเขามีความตั้งใจแล้วเด็กคนเนี้ยนะครับทำงานเพื่อประชาชนจริงๆทำงานเสี่ยงจริงๆทำงานที่จะลุยจริงๆประมาณนั้นนะครับผมคิดว่าประชาชนจริงๆอะมองเห็น แต่สำหรับสลิมหรือสำหรับคนอื่นๆจะมองยังไงผมไม่รู้ แต่เกมอะนะครับเกมอย่างที่ผมมองอะครับใครเสียดูเอานายกไม่เสียอะไรเลยนายกมีแต่ได้กับได้นะครับ